ครับรางวัลรางวัลหายไปไหนแล้วรางวัลหนุ่มหน้าใสเอ้ยไม่ใช่หนุ่มไวใสใช่เอ้ไม่ใช่อย่างนี้นี่ใช่หนุ่มหนุ่มไวใสไม่เราเราไม่ไวใสแล้วเราไม่ไวใสแล้วเราคาบเกี่ยวนิดนึงเป็นรางวัลต้นต้นของเอ่อขนมปังแห่งปีก่อนหน้านี้คือรางวัลไวใสอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบคาบเกี่ยวนิดหน่อยคราเล่นได้ อาถึงไม่ไวใส่แล้วแต่หน้ายังใสอยู่เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับอะร่างเอะไรตอบเออเซนจูรี่คอลลาเจนครับผมซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไปเออเขาเรื่องเปิดตัวเปิดตัวรูปกิ่เยอะเออเดี๋ยวจะมีกันนึงนะครับเมื่อกี้ยืนคุยอยู่เลยเมื่อกี้ยืนพิมพ์อยู่เลยเดี๋ยวจะเปิดตัวอีกการนึ่งอะไรนะครับยังไม่บอกเลยยังไม่บอก อ,อ,อ๋บอกอะไรไม่ได้เลยแต่บอกได้แค่ว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนทำตัวให้ว่างเอาไว้ขายบ้านขายรถเลยใช่ใช่คือมัน,มนยังไงเดี๋ยวพูดพูดอะไรได้บ้างอะเดี๋ยวดุนะ <laughs> ความตั้งใจ คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรดีจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วกันครับเรียกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตจุดเปลี่ยนของชีวิตจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยเหรอทไมังกตไม่มาุเทขนาดนี้กับุเทุเทพูดอะไรไม่ได้จะมี้ให้หลุดก็ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีความมั่นใจครับชอบเฉยๆอยากทำใช่ไม่บอกว่าอะไรโตลุงทำงาน40 4วัาชั่วโมงใช่ผมถ่ายนั้นแต่กลาอ้าถ่ายรูกนั่นไงถ่ายรูปอันโน่โอโตชูโอโตชูโอโตชูเอาอีกครัผมทำงานตั้งแต่

มาดีใช่ไหมคับดีใจ่ไมมเปิดจบการแถลงข่าวแค่แค่นี้ครับอันนี้กวยไปกับา่ไ้เ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบินตั้งแต่ตีห้าครึ่งใช่ใช่ใช่เนี่ยรอสัมภาษณ์กับพี่พี่เนี่ยแต่เป็นการสัมภาษณ์ที่ผมจะไม่พูดเลยเลยนะเราวันที่18มิถุนาเดี๋ยวพี่พไม่มาไงจะมาเปล่าส18มิถุนาไเวันได้มคเาะเยไม่อยู่กันเอะเลย ไปไหนเล่าตัวเองเปนแฟนมิทแฟนมิทรแฟนมิทกันเลยมีกันเองไม่ได้ครับไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปแฟนมิานะแับไหนอะใครสำคัญกว่าไหนใครไม่อยู่ยั <S <S ไม <ป aesthetic> ่ร <cloud> ู <GO av i> ้ตัวเลย ไม่รู้ครับ18มิถุนาพี่ๆต้องต้องมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อนเลยอารอเปิดตัวอยิ่งใหญ่อ่าใช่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 ครับเปิดพูดหน่อยเปิดพูดหน่อยมีฝากผลงานฝากผลงานฝากก็จริงๆช่วงนี้ครับ Ync, adece, จริงๆเดี๋ยวต้องรอเลยว่าต้องรอผลงานต่อไปจริงๆอยากฝากแฟนๆแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับก็รอติดตามผลงานในอนาคตครับผมใช่ไหมคุณรักใช่ผลงานในอนาคตอะไรเงี้ยต่าคนราทำใ่ครับครัครับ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 ครครครัรับรครับครับรัเรค เป็นสัมภาษณ์ที่เลืกลักมากอยอยากพูดแต่ก็ไม่พูดอยากรู้ต้องติดตามครับอยากรู้ต้องติดตามครับผมวันที่18มิถุนาคณะอาตุลให้ว่างไว้นะครับก็นี่ผมถึงพูดแต่แค่วันไงเลยพูดแต่วันอย่างเดียววันอย่างเดียวแล้วไม่หนนเสิร์ชาเจิดชาเรียบร้อยนักโดนก่อนนัดตาอูทุยา